สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ อยู่กับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปนี้มีเพลาลอยเข้าใหม่มาแนะนำให้ดูกันอีกหนึ่งรุ่น เดี๋ยวลดราคาให้หมื่นสองหมื่นว่ากันไป แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แม้แต่บาทเดียวนะฮะช่วงนี้นะครับมันเป็นในช่วงของ กลางเดือนมีนาคมแล้วนะครับ เราก็จะมีเป็นตัวเซ็ตเพลาลอยเนี่ยเข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะนั้นตรงนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการรถหัวเดี่ยวบรรทุกหนักที่ร้านเรามีตอบโจทย์ตรงนี้แน่นอน อย่างเช่นคันด้านหลังอันตรงนี้นะฮะ TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด Entry ครับ รถปี ยี่สิบสอง ตายเลยฮะคุณลูกค้า ตัวนี้ครับเหมือนกับเราได้ซื้อรถป้ายแดงดีๆหนึ่งคัน แต่มันในราคาที่ถูกกว่าและไม่เกิน เจ็ดแสน บาท ถามว่าทำไมถึงเอาเอาตัวเลข เจ็ดแสน มา เพราะว่าถ้าเกิดเราไปออกห้างป้ายแดงเนี่ย บวกนู่นบวกนั่นบวกนี่บวกนั่นแล้วบวกนั่นอีก บวกค่าดำเนินการทุกอย่างแล้ว เจ็ดแสน เกินแน่นอน อันนี้อันกล้าพูดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างพี่ๆอาจจะไม่เข้าใจในมุมตรงนี้ ลองคิดรายละเอียดดูได้ หรือไม่งั้น แอดไลน์มาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังส่วนตัวหนึ่งต่อหนึ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เราไม่ได้เน้นอะไรมาก เราเน้นในเรื่องตัวสภาพ แล้วก็ช่วงล่างที่มันมาแบบ เต็มๆอ่ะบรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันเอาแบบรถไม่ช้ำอ่ะนะฮะประมาณนี้ ตัวเพจเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ เป็น เอฟ อี บี February ปี ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือรถอายุแค่ปีเดียวเท่านั้นสำหรับตัวนี้ที่เหลือเนี่ยเครื่องยนต์เดิมหมด นะครับ พวกแบบอย่างอะไรมั่งนะฮะ นั่นคือการอุด อี จี อาร์ การ remap ไม่มีนะครับ พ่วงกงพ่วงกล่องอะไรพวกนี้ไม่มีท่อก็เป็นท่อเดิม กล่อง เอ บี เอส นะฮะอยู่เหมือนเดิม กล่องอากาศใสกิ๊ก แบตเตอรี่ลูกเดิมนะฮะ แต่ว่าจะเป็นตัวใหม่ เพราะว่าอย่างคันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วอย่างก็คือ warranty ศูนย์เหลือนะครับ ห้าปี หนึ่งแสนโล warranty ร้านเราก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้กับลูกค้า หก เดือน หมื่น กิโลนะครับ หลายคนมีการสอบถามตรงนี้กันเข้ามาเยอะนะฮะสำหรับในเรื่องตัวเพลาลอย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสมมุตินะครับ อย่างในกรณีที่คุณลูกค้าไม่มีเครดิตนะ อาจจะต้องมีการใช้เงินออกรถบ้าง แต่ถือว่ามันไม่ได้เจ็บตัวกับเราเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับในเรื่องตัวเงินดาวตรงนี้มันหยวนหยวนกันได้อยู่แล้วนะฮะพอแบบสมน้ำสมเนื้อ แต่สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้นั่นคือ ถ้าเกิดคุยกันในครอบครัวนะครับ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้นั่นคือรถที่เป็นปีใหม่ สอง สภาพที่ใกล้เคียงกับป้ายแดงมากที่สุด สาม คือโปรโมชั่นในเดือนมีนาคมนี้ ถ้าเกิดผมบอกว่าคันนี้ช่วยผ่อนหกเดือนเดือนละ สามพัน คุณลูกค้าจะ happy กันไหมครับถ้าเกิด happy add ไลน์มาถ้าเกิด happy คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้มานะครับล้อแม็กคันนี้สวย จะเป็นตัวเวลนะฮะขอบทองนะครับก้านดำขีบทองออฟทองนะฮะน็อตล้อเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ยางก็เปลี่ยนใหม่ใส่เป็นตัวของซูเมกไว้ให้สำหรับตัวนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับตัวแลนโซ่นะแต่ว่าไม่ใช่ก็จะเป็นตัวอีกงานหนึ่งงานเทพๆเลยก้านคมกริบไม่มีแตกไม่มีดุ้งแน่นอนแล้วก็จัดทรงตัวรถมาหน่อยหนึ่งแล้วแต่ยางเนี่ยใส่เป็นตัวของซูเมกให้ก็คือจะเบิกเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ให้เลยนะครับคอกเนี่ยดูดิฮะ มันต้องใส่แบบนี้นะครับมันถึงจะเหมาะสมกับตัวรถรถใหม่ทั้งทีนะครับจะไปใส่ข้อเก่ามันก็ไม่ใช่ ตรงนี้เราเบิกให้กับผู้ลูกค้าใหม่เลย นะครับเป็นคอกแซมเลดมือหนึ่งนะฮะหัวเก๋งสวยมากนะครับเนี่ยอย่างแบบเนี้ยอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการบวกเพิ่มเติมค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเดี๋ยวบวกนู่นบวกนั่นบวกนี่เพราะนั้นอย่างแบบนี้ทีเดียวจบครั้งเดียวจบราคาเดียวไม่บานปลายนะครับหันมาเข้ามาดูด้านในกันสักนิดหนึ่ง ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ สามหมื่นหกพัน นะฮะรถปีเดียว ภายในเนี่ยโอ้โหตัวนี้หกเกียร์นะครับต้องบอกคุณลูกค้าแบบนี้ด้วยสองร้อยสี่แรงม้าแรงบิดสูงสุดห้าร้อยนิวตันเมตรจอทัชสกรีนนะครับขนาดแปดนิ้ว Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ Airbag สามใบเหมือนเดิมกุญแจรีโมทสำรองตัวกุญแจแบบธรรมดามีติดรถมาให้แบบนี้เลยสามารถทำเพิ่มได้นะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้ากลัวหายนะครับภายในก็จะเป็นเดิมๆแบบนี้รถเนี่ยมันไม่ได้มีการ ทำอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ เราต้องเข้าใจกันรถพวกนี้มันจะมีในอีกหนึ่งประเภทที่อาจจะเป็นตัวรถแต่งก็มีอีกหนึ่งประเภทอย่างที่เรามีแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดสองประเภทตรงนี้คุณลูกค้าส่วนใหญ่จะเลือกไปทางไหนมากกว่านั่นคือรถเดิมแบบที่เรามีแบบนี้แต่ถ้าเกิดอย่างรถแต่งบางคันเนี่ยอาจจะมีเป็นพวกแบบอย่างท่อลงหน้าเพลาอะไรประมาณนี้ก็เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปตัดต่ออะไรเลยกับตัวรถทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ล้อหลังโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้จบตัวนี้จบแน่นอนมีติดกับตัวรถเลยฟิชชิ่งกับตัวแม็กคู่หน้าทันทีนะครับ จะเป็นแม็กกระทะนะฮะลาย ที อี แต่จะเป็นตัวขอบทองก้านดำขีบทองเหมือนกับตัวล้อแม็กคู่หน้านะครับแล้วก็เพลาเนี่ยจะเป็นตัวเพลาสร้าง อันนี้จะเป็นตัวสิบห้า นะฮะถ้าเกิดเรามองจากระยะด้านข้างนะครับ มันจะล้นในส่วนของตัวแก้มยางออกมาแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยความยาวเสื้อเพลาเนี่ยมันจะยาวมากกว่าของเดิมเนี่ยหน่อยเดียว ส่วนสำหรับยางเราเปลี่ยนเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ให้ ตัวนี้เพลาสร้างฮะ เบรกมือดึงตึง ใช้งานได้ตามปกติ รถไม่มีไหลนะครับสำหรับอย่างแบบนี้เนี่ยบางคันอาจจะมีการตั้งมา แต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งแบบละเอียดมา เพราะนั้นตรงนี้เราก็ต้องทำให้ เพราะว่าปัจจุบันรถมันอยู่กับเรา แต่ถ้าเกิดอย่างบางคันเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็น standard แบบนี้เลย ก็คือเบรกมือใช้งานได้ตามปกติ ไฟ เอ บี เอส ก็ไม่มีโชว์นะฮะ มาดูด้านท้ายกันต่อครับ คันนี้นะ ทำช่วงล่างเพลาลอยเนี่ยจากร้านช่างมิตรดีเซล นะครับ แล้วก็ตัวกระบะบนล่างเนี่ยดามหมดแล้วเรียบร้อย ล็อกขอท้ายมีให้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ นี่มีให้แบบนี้เลย มีให้ครบ ไม่ใช่ว่าเอาข้องมาใส่แล้วตัวล็อกขอท้ายไม่มีมาให้ไม่ใช่นะฮะ มีมาให้ทั้งหมดนะครับคุณลูกค้า ส่วนฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมครับ รถไม่เคยมีการโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายนะฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ ไฟเบรกรุ่นสามก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี ส่วนช่วงล่างเนี่ยจะเป็นแหนบ สิบหก มิล โช้คไขว้กันฝั่งละสามตัว เดี๋ยวจะให้กล้อง insert ให้ดูรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ช่วงพักหลังเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เราไม่ได้เอาตัวรถไปขึ้นห้อยนานมากแล้ว เพราะว่ามันอาจจะติดพันในเรื่องตัวธุรกิจด้วย แต่ถ้าเกิดอย่างในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้นะครับ เราจะมีห้อยมาติดตั้งที่ร้าน ก็ถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยคันไหนที่เข้าใหม่ คันไหนที่ยังอยู่ก็เดี๋ยวจะมาขึ้นห้อยให้กับผู้ลูกค้าได้ดูทั้งหมด เพราะผมจะได้เห็นตัวช่วงล่างได้แบบเต็มที่ด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยคันนี้อย่างที่บอกนะฮะ ในเดือนมีนาคมนี้น่าซื้อน่าออก อย่างแรกนั่นคือคุณลูกค้าได้รถใหม่ สองนั่นคือโปรโมชั่นในเดือนมีนาคมนี้ คราวนี้ยังขอบอกราคาเลยก็แล้วกันนะฮะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ราคานะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ไม่ขายครับราคานั้น ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะไม่ขายฮะ อ่ะลดให้ สองหมื่น เหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่คือเรทในสำหรับตัวปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ อย่างที่บอกว่ารถเนี่ยมันอายุแค่ปีเดียว และคุณลูกค้าได้อะไรบ้าง ภาพมันฟ้องอยู่แล้วครับสำหรับอย่างตรงแบบนี้ เพราะนั้นคันนี้เนี่ยจะบรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตัน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขาย ขายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาท ไม่มีเครดิต โทรมาคุยกันหลังไมค์ได้เลย เพราะนั้นสิ่งที่เพิ่มเติมมากกว่านี้นั่นคือโปรโมชั่นในเดือนมีนาคมนี้ หนึ่ง ขับฟรี สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วัน สอง ช่วยผ่อน หก เดือน เดือนละ สามพัน บาท มันจะเป็นรอยต่อเนื่องเลยเห็นไหมฮะ พอเราขับฟรีเสร็จแล้ว เรามาผ่อนในเดือนแรกก็จะช่วยผ่อนให้กับคุณลูกค้าเดือนละ สามพัน คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละหมื่นต้นๆ สิบเก้าแปดเจ็ด เท่ากับว่า หก เดือนแรก ครึ่งปีแรกผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาท เจ็ดพัน บาท ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ จัดโอนฟรีให้ ภาษีพรบฟรีให้ จดทะเบียนลงเล่มฟรีให้ ส่วนตัวล้อมงล้อแม็กอะไรพวกนี้มีทุกอย่างให้ครบหมดแล้วและประกันหลังการขายเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นใครดูคันนี้อยู่ต้องการ สองจุดแปด หก เกียร์พี่ๆครับช่องทางการติดต่อ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยไม่ต้องอะไรกันเยอะมากครับรถสวยขายตัวมันเองได้เพราะนั้นคนที่กำลังสนใจอยู่จะมองเห็นคันนี้จะต้องได้มีการจองแน่นอนดูคลิปนี้จองสามร้อยพอและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ